พี่ถามทุกคนว่าทุกคนกำลังคิดถึงพี่อยู่หรือเปล่า พี่ถามทุกคนว่าทุกคนกำลังคิดถึงพี่อยู่หรือเปล่า สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวันนี้นะครับโจ๊กบูรพานะครับ ซึ่งเราก็ห่างหายไปค่อนข้างจะ
เอ่อหนึ่งสองสามสี่
ในการทำคลิปค่อนข้างจะนานพอสมควรเพราะว่าหลังๆเรามีแต่เพลง เพลง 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 แล้วก็เพลงนะครับมันเป็นการที่พี่ร้องเพลงมันรู้สึกระบายความเครียดแต่น้องๆอาจจะไม่ถูกใจ วันนี้พี่จะกลับมาทำคลิปอีกครั้ง
ของเราวันนี้ครับนะคืนนั้นก็
เอาใหม่สำหรับการทำคลิปของเราวันนี้นะครับ นั่นก็คือการตีไวเบมูลค่าเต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 แปดสอง ประมาณสี่ล้านนะครับ ประมาณสี่สิบทีนั่นเองนะครับ พี่จะมาทำการตีไวเบเดี๋ยวเรามาดูกันว่า rate เนี่ยแม่งจะเป็นยังไง หรือว่าผลเปอร์เซ็นต์พอยได้นี่แม่งจะประมาณไหน ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับครบ หมื่น Subscribe เมื่อไหร่ไอ้ผ้าเนี้ยพี่จะเอาออกเว้ยไปชมกันเลย
พี่อาจจะอยากตีไวเบยังวะเนเอ้ยเนมเราไม่ได้โดนไวเบนานแล้วนะเนมพี่ว่าได้นะเนมกูว่าวัดดวงเดียววะตีไม่ติดลง
เขาว่าขายทูอยู่ไหม
stream แค่นั้นแหละเฮียพรุ่งนี้เล่นใหม่ <laughs> ไม่ต้องคิดเยอะเนมแค่นั้นรับชุดตีไวเบแค่นั้นเฮียตีไม่ติดลง stream เล่นอะไรเยอะ <laughs> ใช่ปะมันก็มีแค่นี้ปะวะถ้าไม่จกปูเราก็เล่นซ่อมไฟถ้าไม่เล่นซ่อมไฟก็ตีไวเบตีไม่ติดลง stream ตีติดก็หมดหนี้โมแค่นั้นแหละ ตีอะไรเยอะแยะไอ้เหี้ยเหอะชุดละแปดห้าแปดสิบได้บอคนคุ้นกัน คนนี้เราซื้อบ่อยตอนนี้ของราขึ้นแล้วจริงๆ rate นี้มาลุยเบลบนเอาสาม กูกดมาหมดเลยแล้วกัน
ไม่มีใครขายทองเลยเว้ย
เอาเว้ยกดไปหนึ่งที
อันคือสิบเอ็ด
กดไปอีกหนึ่งที
เอา
สวยเนมสวยงามเนม ได้อีกเลขหนึ่งหกเก้าศูนย์ครับมาหวดไป สวยไปอีกหนึ่งเม็ด เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
หนึ่งหกเก้าศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ผมหนึ่งหกหนึ่งศูนย์
หวดไปดิ แตกไอ้เหี้ยควยกำไรแสนเดียวตีไม่ติดลง stream แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยพรุ่งนี้เล่นใหม่เลขอะไรครับเลขอะไรเลขอะไร
ผมสองสองสามครับ
เป็นบ้าตายพอดีเหี้ยฟาร์มแบบนี้ไป อย่ารอเล่นกับระบบ ไอ้เหี้ย สองเก้าหนึ่งครับ
สองสองสามครับ
โอ้ย พี่ตองพี่ตอง donate ให้หน่อยดีอยากเช็คอะว่ามันได้หรือเปล่าตีติดปะเนี่ยไอ้เหี้ยตีได้สี่ครั้งเนี่ยดำเป็นสัตว์ดำมาดูกูติดแน่นอนเหี้ยดำมาดูกูครั้งแรก สวยดำเพื่อนกดไปอีกมาดำดำมาเพื่อนดำมาเพื่อนดำมาเพื่อน สุโอ้โหดำไอ้เหี้ยมึงไม่ให้โชคกูเลยสัตว์มา สวยเนมได้กำไรเจ็ดหมื่นกำไรเจ็ดหมื่นเนมแลกอีกปะ เทพดำหนึ่งร้อยบาทสุดยอดโดไปแล้วขอบคุณพี่ตองครับขอบคุณดำเพื่อนรักครับผมมากครับผมมากครับผมมากครับไปเฮ้ยโอ้โหขอบคุณมากครับโดเนทหนึ่งร้อยบาทขอบคุณมากนะครับหมายสัตว์ไปดิเฮียโตแตกหมดเลยว่ะสี่แสนสองหมื่นห้าพัน
มีสองชุด
ใช่ครับใช่
เราใช้ศัพท์ว่าตีเฉยๆอะเก็ตปะกดสองดิอุ้ยเฮียแตกกดหนึ่งอุ้ยแตกเดี๋ยวรอแป๊บนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอเขามาซื้อไวเบผมก่อนเดี๋ยวกำลังมากำลังมา
เลขอะไรครับ โอเค
มาแล้วครับมาแล้ว
ได้ครับได้ครับนี่นี่นี่เดี๋ยวยืนรอเอาเลย
สวัสดีครับ เฮ้ยจริงปะเนี่ยเอามามารอ
ขายแบบสดๆ
แต่
ถ้าเรา
ไป
สัปดาห์หนึ่ง ล้านสี่ล้านนะ
แตกเฮียสองเม็ดให้กูหน่อยดิ
คน
ก็คือเต็มสล็อตเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม
เฮียเอ้ยสองเม็ดตีไม่เคยติดเลยทีเดียวเนี่ยตีไม่ติดลง
น่าจะนะ
stream แค่นั้นแหละเฮียพรุ่งนี้เล่นใหม่แตกหมดเลย
ใช่ คนเช็ค
เพิ่งมานะ
แตกหมดเลยเนม
ใช่
ไอ้ดูตรงนี้ก็ได้เห็น weapon ไหม
บัตร
แหกหมดเลย
โอ้โห
เอาอีก
สามล้าน
ไปหนึ่งเม็ดอุ้ยแตก
อืม
เรา
ติดหนึ่งพี่ชายได้เม็ดหนึ่งเอาไหมผมตีสดๆแล้วอย่าไปพอดีเนมเราอย่าไปหยุดไปให้สุดเอาอีกไหมพี่ชาย
ที่อาห้ามันจะได้ ห้าสิบ ได้อีก
อ่าได้ผมตีอีกขาดอีกกี่เม็ดขาดอีกกี่เม็ด
มา ได้อีกสี่
ได้ เอาอีกสามครับอย่าไปหยุดดิวะน้องหวดมาลงไปหวดมาลงไปหวดมาลงไปเนมเห็นหวดมาลงไปเนมหวดมาลงไปเนมหวดมาลงไปเนมน้องติดทุกเม็ดเนมมึงติดยากติดเย็นหลายสัตว์ฮะเฮีย rate มึงต่ำนักหรอหาย rate มึงต่ำนักหรอไอสัตว์แต่เวลามันขึ้นสองเม็ดรวดมันไม่ติดเลยอะเวลาขึ้นสองเม็ดรวดมันไม่เคยติดเลยมันขึ้นเม็ดเดียวมันติดอยู่เว้ยแบบตีทีละเม็ดอะสวยมาขึ้นสองดิสวยเฮียมามา
Yes! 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 Yes!